โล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  อ๋อ เอาละละละ ฮ่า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  อ๋อนี่ เอาละละละ โลโล โล โอเค ตัวขาในบินตัวเงินตัวคำไหนก็เอาลูกตีดังตีลอยเสมอกันมาเนี่ย อ๋อมาจอมมือป่านพระราชเป็นเจ้าลงมาในศึกเดิงเมืองเขาขาเนี่ยลูกตีเมืองปลาลาสีลงมา อ๋อ ตัวขาในมันบ่หาย้อนกินเงินอ่อนคำอ่อนไหนสังเจ้าพี่น้องเขามีเจตนาใครช่วยใครเทียมลองตัวเขาขาเนี่ยตักดีขึ้นสร้างตัวตอนมาเนี่ยตักดีเลยมักเลยมี ตักดีเลยแคมขากันเย็นเนี่ยเขา อ๋อกวนการไล่เอามันก็ง่ายๆอ่ะอ๋อเทียบหนังกันนะ น่าเรียบไปนะกวนมันนะ เรียบปัดเรียบปัดเออ เฮ้ยเฮ้ยฮะอ่าเอาละละละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ อ๋อมันหมอย้วนนะฮะก็ลงว่าย้อนกินเงินอะไรนะ อ๋อมันหมอเต้ๆเลยกันเนาะ อ๋อว่าพี่น้องเขามีศาสนาใครช่วยใครเตรียมตุนตามุกจุ่มสักเสียงเขาขาเนี่ยก็ กะหือว่าในกันเนาะอ๋อเตรียมบานเตียวอ่าเม็ดหวานถึงเนื้อต่อถึงแคบพันก็ยินหลียินจุ้มได้ๆนะครับ อ๋อมันบ่ย้อนกินอ่ะครับขึ้นได้กันเนาะ อ๋อสังเชื่อว่าพี่น้องเขาสามีศาสนาใครหลู่ใครตันใครจวนใครเตียบ อ๋อเงินตีตัวขาไหนตักตีโตตักตีขึ้นสร้างขึ้นสูงมาตักตีไรอยู่ลีกินหวานมา ตักตีตำโพโตตองตักตีไรเป็นสัตว์เทบางลีมีเหลืองอ่าเงินคำเต็มทนไหนก็อ๋อ พลาลาลา เฮ้ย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 เออ เพราะว่าเสียตัวกากว่าเย้าเนี่ยสับเดขึ้นเสียมาแต่นางนกไหนก็อ๋อ เฮ้ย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 เอออัลลอฮ์ลา เอาค่ะตัวอันว่าไหน มันมาเจมือปานและปานก่อนเนี่ยเจมือปานปุ่นหมอนนายยาวคา อ่อนเฮ็ดอ่อนช้างว่าไว้เนี่ยเป็นปืนเสื้อเครือไตเฮาขาในอย่าปีปัดให้มันโหงมันหายเนี่ยกว่าอยู่ที่ไหลกว่าตกที่ไหลขย้าเนี่ย อันว่าตัวอันว่าในเฮาขาอย่ามีเปียดอย่ามีวางเปียดในขณะอย่าปีปันให้มัน อ่าทิ้งสิ้นทิ้งเอ็นว่าในกำทิ้งสิ้นแล้วก็เอาหายลายไปเหอำปัดออกมาตัวเฮาขาในแน่เป็นอัน เฮาขาลูกเมียใจตักตีไรอาเรียกเต้ๆเนี่ยครับ สังเสว่าเฮาขาซ้ำ ความเสียงเวียงปากขัดเสียวเลยไหนก็อยู่กันเลยมีกวางมีกวางมีโตมีเสียงมีนกในเบื้องไหนเนี่ยเฮาขาเป็นเสื้อคืออัน ลูกในพุทธภาษาเสื้อคือเมืองใต้อันเฮาขานั้น อ๋ออยู่กันเลยก็มันตักตีขึ้นสร้างขึ้นสูงมาอยู่ในกันเนาะตักตีจำโพโตต่อขึ้นสร้างขึ้นสูงมาเต้ๆในกันอ๋อ อ๋อมันย้อนกินเงินพี่น้องเขาเขาเนี่ยค่ะเนาะตั้งในเป็นพี่น้องสัตว์ที่หลายๆเนี่ยค่ะเนาะเป็นสัตว์ที่อันมักอันมีเป็นเจ้าส่วนมักจอกมัก ส้มเขียวหวานหลายๆเนี่ยค่ะเนาะก็ยักโดยก็เลยก็เป็นสัตว์ที่มักมีเงินเหลืองหลายๆเนี่ยค่ะ ยก็ทางเจ้าว่าอะไรหลุเลยต้านกว่าตี ตัวเขาขาในเนี่ยตักตีต่ำโพโตตอกขึ้นสร้างขึ้นสูงตักตีเลยมักดีมีเป็นตักตีเลยก็เย็นช้ำขาตักตีเลยเป็นสัตว์ที่มีลวดมีกา ลอยลอยมาซ้ำตีเลยมีปลาแทงคือวิ่งก่อนในเขา อ๋อมันย้อนกินเงินเขานะย้อนกินเงินในเขาอ่ะ ใจอ่อนได้ก็เมื่อไรก็ไผ่กาจ้อมกวางจ้อมมวงในการไล่ของประมวลอินอินนะครับเนาะเจ็บไล่ควันไล่เลี้ยวหมอมวดกันเลย วัดความก่อหมัวอ๋อ ความปานเก่าปานใหม่ไล่มวดนะครับอ่ะ อ๋อศาสนาศรัทธาเขาเขาเจ้าค่ะในสังเจ้าว่า อ๋อค่ะอ๋อก็เปียวก็เปียวว่าพี่น้อง